Stream live นะครับ
ตีพ่อ
หืม
เปล่า
โอ้ย ช่วยผมด้วยครับ
ลิซ่า
อะไร
ลิซ่าบ้างเลย
พี่ live stream อยู่อะไร
เออกิมจิกิมจิ
เออ พี่ live stream เสร็จก่อนให้ พี่ live stream เสร็จก่อน
ดอน
กีตาร์
นนทวัฒน์มึงโชว์ skill ดิ
ฮะ ว่า ฮะ
มึงโชว์ skill ดิที่มึงเรียนมาตลอดหนึ่งปีอะ
skill
skill อะ
skill อะไรวะ
skill อะไรกันวะ
skill บนหอ skill ที่มึงเรียนกับบนหอคอนไง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว skill อะไรวะ
skill อะไรวะ
กิมจิกิมจิ
เห็นแล้ว
ทำไม่เป็น
เห็นแล
โชว์ดิโช้ว์ดิโชว์โชว์
ว
skill ดิ
เห็นแล้ว
ทำไม่เป
ไม่เอ
็น
เออ
า ไม่เอา
แล้วใครแล้วแล้วแล้วทำไมกูเห็นที่โรงเรียนมันล็อกคนคามคนคามอย่างวะฮะ
เออ
พี่โชว์ skill ดิโชว์ skill
ฮะนนทวัฒน์
ทำไม่ได้อยู่ข้างล่างอยู่กับน้อง
อ๋อ
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
เออพีท
เก็บของแป๊บ
ไอเต้อะทำได้
พี่ทำไม่ได้ผม skill กากครับผมเรียนมาแค่หนึ่ง
ทำไม
ฮะ
ปีลุงเริงมาเองลุงเริงสอนมา
พักครึ่งชั่วโมงเหรอ
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด ห้องพี่มีแต่คน easy
ทำไมวะ
ทั้งผู้ชายอ่ะทั้งห้องอ่ะแม่งร้องเริงพร้อมกันอ่ะ แม่งดังถึงห้องไม่ไม่ดังถึงห้องไม่ดังถึงอีกห้องนึงอ่ะ
ฮะ
ร้องลุงเริงอ่ะเย้ ตุยตุย
ก็ไม่ดู
มึงถาม
แต่
ถ้ามึงถ้ามึงไม่เชื่อมาถามพี่นนท์เลยพี่นนทวัฒน์ห้องเราอ่ะ
ก็ไม่ดู
ทำไมห้องเราทำไม
มันเรา
ขา
ร้องไปลุงเริงอ่ะใครหอยร้อง
ขายาว
ใครวะ
ลุงเริงไงที่ที่ที่
สองข้างเลย
ก็ที่ห้องเรามันร้องกันอ่ะผู้ชายอ่ะ
แต่ว่าชักกี้ก็
ร้องว่า
นี่เออที่ต้องตุยตุย
จะ หาเรื่องไม่ดู
ร้องหอยผู้หญิงร้อง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น live stream อยู่
อะไรใส่แต่นั่นมา
เออนั่นแหละห้องผู้ชายร้องหมดเลยเนาะ
เออพวกไอ้พอดอะ
แม่งภาษาเสียงกันเลย
ร้องว่าอะไรนะ
ลุงเริงไงลุงเริงอ่ะลุงเริงอ่ะ
ไม
ร้อ่ งร้องมาดิร้องมาดิ
ไม่
ไปเปิดดูก็ได้ไปพี่อย่าร้อง
อะไรใส่ตุ๋ยสักอย่างอะลืมละ
ล้อเล่น
และอะไรอะอะไรอะไรอะไรขายขายอะไรสักอย่างอะเลย
ไอ้ฟอร์ด ฟอร์ด เมื่อกี้พี่ยิงฟอร์ดเหรอ
เออ
เต้อะตอนนั้นไหนเต้ชวน เราจำได้ไอ้เต้มันร้องเพลงอะไรสักอย่าง
ตอนที่ผมเดินนี้
อะไรขายขายสักอย่าง
ก็ครูไม่อยู่ไง
เรียกขอคืน แป๊บนึง
เต้ร้องเพลงขายอะไรสักอย่าง
ไฟกันพี่เต้ อ้าว
อ้าวตอนนี้เสือกมาท้าได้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 พี่จะปกบาบกสามห้าพีท
อะไรอะไรไม่คิดอะไม่คิดอะไม่คิดอะไม่เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ตาย
พีทไม่ท้าทายอำนาจรัฐนี่หว่า
เออ เอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ตาย
แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวขึ้นมา
ตีใต้น้ำมันคิดยังไงอ่ะมึงเป็นพยุงเกยตื้น
ลืมบ้านเลย
ไอเต้ลอกไอเต้ลอกเลยไม่ตาย
พักหน่อยก็ดี
อ๋อนั่นไงเขาเล่นไอ้ เฮ้ย
อยู่บ้านพี่จ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนั่นแหละเผาพี่ไม่เผาพี่
เออโดดตายเอง
ตายตายเป็นไงพี่เป็นเผ่าพี่
เอาฟอร์ด ขี้โกง
ไม่เผ่าเผ่าเดียวกันเว้ยเราต้องช่วยเหลือ
ลง
อะไร
กันใช่ไหม
อะไรคือพี่เต้กับกูก็เหมือนกันไงเป็นร่างเหมือนกันไอแยก
เออ เรามัน
ร่างเดียวกันอะไรเราอ่ะงั้นไหน
ร่าง อุซุมากิพีทอุซุมากินารุโตะ
เรามันอุ้ยโทษ
เฮ้ย
เรามันเผ่า
อุซุมากินารุโตะ
เดี๋ยว แต่ทำไมคนหนึ่งน้ำลายไหล
ก็ก็นั้นเป็นตัวจริงไงอันนี้ตัวปลอม
อ๋อ ใจเย็นยอมแล้วยอมแล้ว
ก็บอกจะไฟกับพี่ไม่ใช่เหรอก็เผื่อว่าพี่จะไฟกับฟอร์ดแล้วก็พี่ด้วยไง
ไม่ท่านหลอดยอมแล้วครับ
อ่าทำไมหลอดยอมง่ายยิงกูรู้จักแต่ดาร์คไวเดอร์เว้ย
ดาร์คเวเดอร์ครับ
อ้าวอยู่ดีก็ตายอีได้หัวไอ้แยะไอ้เหี้ยว่าทำไมยง
ไอหลอด
ไหนว่าหัว
ใครอยากได้หลอดมั่งจะให้
เราถึงน้ำ
พีท
หลอดไฟเหรอ
หืม
ตรงไปพี่ไหม
ไม่ ไม่ ไม่เอาไม่เอา
นี่แน่เอ้ย ตอนนี้เริ่มเบื่อแล้วไปเล่นฟูบิงเหมือนเดิมดีกว่าฟูบิงเซิร์ฟนั้นหนุกกว่าเยอะ
ไอเซิร์ฟที่
เล่นไอ้นี่กันเปล่าเล่นเล่นสกายบ็อกกันเปล่า
เจ๊ฟูดิ้งเล่นไม่ได้
ไอเริ่มไอเซิร์ฟที่ไอ้นั่นน่ะนะแต่ไอเลือกเลือกอาชีพนะ
เออ
มาเข้ามาแล้ว
พอพอได้ไปแล้วไม่ได้อีกอะอ๋อ skin skin
โหลด texture pack ก่อน
กินไม่เล่นไม่ได้พี่เต้
เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
ต่อไปต้องเหมือนพี่ก็ได้ไม่เป็นไร
เอ้ยเดี๋ยวทำไมเข้ามามันเลือกมันเลือกอาชีพให้เลยน่ะเดี๋ยวว่าไอที่พิดเล่นค้างไว้
ค้างไว้เดี๋ยวอืมเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวมันปาระเบิดคือตาย
เอ้ย พี่เต้
เพเต้เดี๋ยวจะกดพร้อมกัน
อืม
ไม่เป็นไรผมมีเผ่าอูก้าสองตัว
จะได้เกิดที่เดียวกันกดช่องไหนกดช่องเดียวกัน ช่องสุดท้ายเลยแล้วกัน สามสอง หนึ่งโอเคพี่เต้อยู่ไหน พี่อยู่ตึกขาวตึกเดิมเลยพี่เต้
พี่กำลังโดนโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยคนเล่นบอมบาเดีย
เอาเว้ยใครมาเล่นอะไรวะเนี่ย
แล้วกู
เฮ้ยอยู่ข้างล่างใครอ่ะใครอ่ะอย่าทำหนู
หนูตัวใหญ่
ไอฟอร์ดเร็วรีบเข้ามาสมทบแล้ว
ไม่ไม่ไม่สมทบอ่ะอยาก
ได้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  อืมพี่เต้ต้องพี่เต้ต้องได้
ตายคิวสิบห้าเอ้ยคิวสิบตายหนึ่ง
ปึ้ ง พี่เต้ต้องได้
อีเหี้ยเอ้ย
พี่เต้ต้องได้
อย่ามาเผื่อเข้าใจไหม
พี่เต้ผมถามอะไรหน่อย
อ่ะ
พี่เต้ต้องได้
พี่เต้ไม่เป็นไรผมมีเผ่าอูก้าสองตัว
ที่ไม่เข้าใจนะเว้ย
พี่เต้ต้องได้
พี่เต้ต้องได้เงิน
ทำไม เงินมันทำเหี้ยอะไรได้ครับ
เต้
ห้าจุดศูนย์บาท
ผมผม เต้ผมว่าไม่เล่นกับ
ยดโค
พี่เต้ผมว่าไม่เกมคอมพิวเตอร์ไม่มาเปลี่ยนไม่ได้
ฮะ
พี่ไม่คิดแบบเล่นเล่นเกมอื่นบ้างเหรอ
แต่เราก็อยากคิดเล่นไปในเกมอื่นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราไม่ตังค์
อันนี้มันไม่
ดูตังค์ยังไงเนี่ยมันนี่
อันนี้มันไม่ค่อยสูสี
พี่ไม่ฆ่าคนไงเขาต้องฆ่าคนไงเข้าใจป่ะ
เหรอ
เขาต้องเป็น stormtrooper อะ
ร้อยหก พี่มีร้อยหกสิบบาทวัดเดอะ
โอ้ย พี่เต้อยู่ไหน
ไม่รู้มันต้องคิดไปแล้วกันถึงจะอยู่ด้วยกันเว้ย เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูว่าตายงงแบบ มาอย่างกูเล่น stormtrooper นะเว้ย
สวัสดีครับ ผมชื่อมาสนายครับ
มัสไหน
มัดเสื้อใน
มัสไหนจำได้เลยมัสไหน
มาสนายครับ ผมชื่อมาสนายครับ คุณชื่ออะไรนะครับ
ใครบวกกันว่าแม่งโคตรรุนแรง
มาสนายครับ
มัสไหน
บ้าอะไรชื่อมา
พี่เต้ในโบสถ์โคตรบวกกันโคตรรุนแรงอะในโบสถ์อะ
ฮ่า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 คนบ้าอะไรชื่อมัสไหนวะ
อ๋อนี่ไงบทนี่ไงบท
ไม่บวกกันโคตรรุนแรงพี่เต้
ก็อัลติเมทตอนนี้
ฮ่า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 คนบ้าอะไรชื่อมัสไหนคะ
พี่เต้เจอกันที่ไหนดิ
โบดละ
คนแน่ที่พี่รู้
โบดโบดโบด
ไอ้เหี้ยอยู่ในโบสถ์กูอะอยู่คนเดียว
อ่ะเฮือไม่มีใครเป็นแฟนด้วยเลยเฮ้ยมาเต้เดี๋ยวพี่ตามไปที่โบสถ์
กูเบื่อแล้วกี้บอมอะต้องกดป้ายกลางป้ายกลางป้ายกลาง
เดี๋ยวพี่ตามไป หาโบสถ์จนโบสถ์อยู่ไหนวะ
กูมี เอฟ สิบหกนะเว้ย
พี่เต้อยู่ไหนพี่เต้อยู่ไหน
พีทเราอยู่นี่พีทพี่พีทพีท
เอาเอ้ยวันนี้ฟอร์ดไปหาพี่เต้แล้ว
กูเบื่อระเบิดไว้อ่ะ
ไปแอบแล้วไปแอบแล้วฟอร์ดไปแอบแล้วไปแอบโดดเลยโดด
มินิเกมอะไรวะ
โดดไปแอบแล้วไอ้ฟอร์ดแอบแอบไปแอบแล้วไปแอบแล้ว
อะไร เออ
พีทพีทพีทอะไรคือสายระเบิดวะ
สายระเบิดมันก็จะมีระเบิดให้มั้งให้ให้ปกติจะให้ประมาณสามลูกมั้ง
มันคืออันไหนอ่ะ
น่าจะแบบให้ประมาณห้าลูกอะไรประมาณนี้
พี่เห็นคนใส่เมื่อกี้
เออเออเอาเฮ้ย
พีทไปอยู่ข้างหลังพีทไม่ใช่อ่ะ
พี่เต้พี่เต้อยู่เอ็กอะไร
เฮ้ย ปิดประตูหนีมั่ง
เต้อยู่เอ็กอะไร
เฮ้ย
รำคาญเว้ยเริ่มหัวร้อนแล้วไอ้เหี้ย
พี่เต้อยู่เอ็กอะไร
มันต้องกดไปด้วยกัน
นี่นี่ ไประเบิดไประเบิดไป มุมระเบิดไป
เต้ก็ผมกดป้ายเดียวกันกับพี่เต้พี่เต้ไม่บอกว่าอยู่เอ็กอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยฟอร์ดเอ็กอะไรฟอร์ดเอ็กอะไร
ฮะ
ฟอร์ดเอ็กอะไร
อยู่เอ็กอะไร
ก็คือก็ก็คือก่อนที่พวกมึงจะเจอกันอ่ะมันคงตายก่อนอ่ะที่ที่บอกเนี่ย
เอ้ยเรารักกัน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 
พี่มึงไม่บอกกูมึงไม่มึงอยู่เอ็ก
ทำไมมันไม่รักกันเลยวะ มันเล่น sticky bomb อย่างเดียวเลย
พี่มึงก็บอก
เออ มันคือสายอะไรวะ
ก็บอก
มันต้องเติมมั้ง
พี่เต้เปลี่ยนเถอะไม่ไหวไม่ไหว
เออไม่ไหวไม่เอาไม่เอา
เล่นแล้วผมหัวร้อน
โปรแกรมมันกอกเออ
ใช่หัวร้อนไม่สบายเลยเนี่ยหัวร้อน
โอ้ยหัวร้อน
เรียบร้อยคิวไปหนึ่ง มีเงินทั้งหมดสองร้อยสิบบาท
พี่เต้พี่เต้ถ้าพี่เต้จะเล่นก็เล่นเลยผมไม่เล่นอ่ะ
ถึกจังวะไอ้พวกเฮียเนี่ยเบื่อคนเติมกูงอนแล้ว
พี่เต้เล่นอันอื่นปะ
อ๋อแล้วอย่างอื่นดีกว่า
พี่เล่น Ultimate Hardcore ไหมไม่ใช่ละ
ไปเล่น
เอ้ยเล่น
ไปเล่นอี
Ultra Hardcore เปล่าเล่นได้สามคน
อันไหน
อ่ะไอ้ข้างๆเลยข้างๆเล่นมันเล่นได้สามคนอะ
อ๋อ
เล่นมั้
โอ้ยขอออกเกมเข้าใหม่ก่อนแล้วกันเพราะถ้าจะแพ้อยู่
อืมออกเข้ามาละพี่เต้เล่นอย่างอื่นป่ะที่มันแบบอะไรก็ได้เบควอลก็ได้ สไวเวอร์เกม
โอ้ยเจ้าค่ะ รีสัต
เด็กสิ่งที่อยากเล่นได้ว่าเด็กสิ่งมีหลายเกม พี่เล่นเกมที่มาสร้างกันนั่นน่ะ
ไม่เอา เออไปเล่นก็ได้ป่ะแต่ผมต้องเปลี่ยน skin เลยดิ
แต่ว่าเสกสินน่ะไอพี่เล่นไม่ได้โคตรน่าเบื่อเลย
เปลี่ยนได้ไอพีเล่นได้
ไม่ได้ ทำรหัสไม่ได้
ได้ก็แค่
หนึ่งจุดแปดนะ
เปลี่ยน skin
เปล่ามันสมัครรหัสเยอะเกินแต่มันสมัครไม่ได้ไง เขาเรียกว่าคนมา follow เว้ย
เออมันก็หายากเต้เล่นเซิร์ฟสิจะเล่นเซิร์ฟแบบตกลง
ขอนหมอไหมล่ะไปไปเกียนไปเกียนเกมโหมดหน่อยพี่เต้ไอ้บ้านนั่นน่ะไอ้บ้าน
หาโย
วอตโมหนึ่งจุดห้าจุดสองไม่เอา เต้
คอนโม่อะหนึ่งจุดเจ็ดแล้วเหรอ
พี่เต้
เนี่ยอะไรยังเข้าได้เลย
พีท
อือหือ
ไปเล่นเซิร์ฟซิมบ้าไหมไม่ใช่อะ
เออคอสโมปะคอสโมอ่ะลองพี่ไม่เล่นนานแล้วเดี๋ยวเอาไอพีมาพี่เลย
คอนโม่หนึ่งจุดเจ็ดพอร์ต
เอาไอพีมาดีกว่านะจะพูด
ขอไอพีด้วยเล่นด้วย
นนทวัยหัวคัด
ที่นนทวัฒน์เนี่ย
ลองเสียงอ้ออ้ออ้อแอะแอะดีอีไตอีไตอะ
ร้องไม่ได้
เฮ้ยเล่น เอ็ม พี เอส กันเปล่า
เอ็ม พี เอส ชื่ออะไรวะ
เอฟ บี ไอ
เต้ร้องให้ฟังอ่ะเดี๋ยวร้องให้
เอ็ม พีเอส อะเอ็ม พี เอส อะเล่นเปล่า
นี่ไงแล้วนะนนแค่อะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าเสียได้ใจอะไรก็เจอแล้วเพื่อน
ฮะ ฮะ
เสียใจเสียใจ
นานี้
พี่มึงส่งไอพีมาดิ
ลองเสียงอ้ออ้ออ้อแอะแอะพี่ไม่พี่พี่ไอพี่อ่ะคอนโม
เอ็มพีเอส อะเอ็ม พีเอส อะ เล่นเปล่า
ไอพีมาดิไอพีมา
นี่ไงแล้วนะ
เออพี่ถ้ามึง
ฮะ
นนแค่
เอ๊ะ
คนเขาไม่ได้เล่นหมดเลยนะเว้ยพี่ส่งมาดิ
อะไรนะ
รู้สึกเบื่อเบื่อ
มึงส่งไอพีมาดิถ้ามึงไม่ส่งมาคนอื่นเขาไม่ได้เล่นเลยนะเว้ย
เข้าเอ็มที เอส ดิ
มึงก็ส่งมาดิก็เซิร์ฟคอสโม่อะ
ขันหม้อขันหม้อ
โอเคจำ
คอนคอนมวยหัวโค
โอเค จำไอพีได้ละคอสโม่
ขอเซิร์ฟด้วย
ไม่ใช่นี่หว่า
อ่ะหนึ่ง
ไอ้มันก็เดี๋ยววะ
หนึ่งจุดแปดหนึ่งจุดแปดคอนหม้อ
ขอเซิร์ฟด้วย
โอเคผมจำไอพีเซิร์ฟคอสโม่
ขอเซิร์ฟด้วยครับ
หนึ่งจุดแปดนะหนึ่งจุดแปดคอนหม้อ
อ้าวหนึ่งบอกหนึ่งจุดเจ็ด
เอาใหม่เอาใหม่คอนหม้อหนึ่งจุดแปด
เต้
แต่ตูต้องโหลด
เต้ เต้
อ่าฮะ
เซิร์ฟหนึ่งจุดแปด คอสโมเวอร์ชันหนึ่งจุดแปดเต้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม หนึ่งจุดแปดแต่หนึ่งจุดแปดหนึ่ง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 จุดแปด
ไอ้บอกหนึ่งจุดเจ็ดแกมีปีศาจ
หนึ่งจุดหนึ่ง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 จุดแปด
นี่เป็นไรเนี่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดแป
มึงจะเป็นดาราเกาหลีเลยนะ
ด เฮ้ย live stream อยู่พูดดีๆหน่อย
ไปพูดดีๆครับผม stream นี้ขอให้ stream ไม่ดีครับผม มีคนดูสักสามร้อยล้านร้อยล้านคน
เออถ้าทำได้คงดี
สามวิสามคนก็ได้นะ สี่คนก็ได้
อืม
นะฮะ
เออนะฟอร์ดก็มาดูหน่อยสิ
ไม่ดู
อะไรก็ได้รู้จัก
ส่งมาดิพ่อของพีท
ดูมันดูสัก ผีส่งไอพีพี่เต้เวอร์ชันหนึ่งแปดนะพี่เต้
คอนโมนะ
อ๋อ
อ๋อแล้วใครแม่ง
จะเล่นมาแล้ว
คิดอะไรได้ในหัวสมอง
พี่เต้เข้าหนึ่งจุดแปดมาดิ เต้ พี่เต้ เข้าหนึ่งจุดแปดนะสิ ผมไม่มี skin อ่ะไม่ชอบเลย
<laughs> ดูในท้อง
ไอพีทเดี๋ยวสักวันสักวันกูจะไปบอกคุณประยุทธ์
เออเอาเอาล้อเลียนล้อเลียนนายกว่ะเฮ้ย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 พ่อกูสัตว์พ่อกูอย่าอย่าอย่า
อะไร เอาอะไรขอโทษ
ไอ้พ่อพี่เต้ประยุทธ์ พีทระวังนะเว้ยพี่เต้พี่เต้ไปบอกเลยบอกเลย
นะครับ
ใจเย็น
คือพูดตรงไป
อะไร
ต้องเข้าคุกอ่ะ
เอ้ยเข้าแล้วทุกคนอยู่ไหน
พีทคอนโมมันไม่มี skin กูไม่ชอบ
เซิร์ฟเวอร์ไหนเซิร์ฟเวอร์ไหน
เล่นได้เนี่ยเรายังมี skin เลย
โอเต้เงียบ
ของกูแต่ skin อาริสอ่ะ
ไอ้เนี่ย ก็มึงไอ้แท้ไอ้เด็ก
อะ ฮะ
ก็ต้องหาโหลดใหม่กันอีกอ่ะขี้เกียจหาโหลดละ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรกินไม่เป็นไร
ปรับเรียบร้อย login เสร็จแล้ว
เนี่ยพี่เต้
อ้าวกาม
ไอพี่เห็นไหมไม่มี skin พี่เต้ พุ่งประตูเลย
พี่เต้เล่นเซิร์ฟไหนอยู่เหรอ
ไม่เซิร์ฟนั้นแหละ
ดีดี
ไอพี่กูไม่มี skin กูพูด
บบ
ไอพี่มันมี skin อะ
เฮ้ยบอลเล่นเซิร์ฟอะไรเหรอ
ร้อย
พีทมึงมี skin นะพีท
แล้วคนก็มี skin เหมือนกันปะ
รู้ได้ไงกูไม่มีกูมีแต่ skin อรวยหัวลิพีทหัวพีทอะ
แล้วไอ้พีมันจะให้กูเนี่ย
เอ้ย อร่อยหัวคิด
แล้วมันแหละแล้วมันแหละไอ้พีให้กู
เฮ้ยพี่เต้เล่นเซิร์ฟอะไรพี่เต้
ไม่รู้เหมือนกัน
คอดโม่เราเรียกคอดโม่แล้วไม่ให้พี่สักทีเนี่ย
พี่เต้ตานี้ผมขอไม่เป็นเผาอะเผากับพี่นะ เพราะ skin มัน
พอจะใช้ skin เจ โอ เอส ใช่ปะ
เออ ไม่รู้มันได้บอก
ได้แล้วฟอร์ดยังเล่นอะไรอยู่นะ
ไอพี่เต้พี่เต้พี่เต้จะเอาไอพีเหรอ
เออ
เดี๋ยวส่งให้หนึ่งจุดแปดจุดแปดนะ
หนึ่งจุดแปดขึ้นไปอ่ะหนึ่งจุดแปดจุดแปดขึ้นมา
หนึ่งจุดแปดจุดเก้าไม่ได้
ได้เนี่ยเราเข้าหนึ่งจุดแปดจุดเก้าเนี่ย
เข้าได้เหรอ
ถ่ายรูป เออถ่ายรูปให้ดูเปล่า
เอ้ยหัวร้อนอ่า
เนี่ยพี่เต้อยากได้ไอพีไม่อยากผมส่งให้เยอะเลยเนี่ย
เออใจเย็น เนี่ยยังเข้าได้เลยดูดิ
เอ๊ะทำไมกูเข้าเซิร์ฟไม่ได้วะ
เข้า game mode มีปะไม่มีเหรอเฮ้ย Lucky เวทเบสวอลปะมีอยู่กี่คน มันเล่นได้สองคนต่อหนึ่งทีมอะแยกทีมเลยแยกทีมแบ่งทีมแบ่งทีม
กูอยู่กับพี่แมวกูอยู่กับพี่เต้
เฮ้ยไม่เอาอะเราไม่ถูกกับคนเนี่ย
เป็นอดีตเผาก้าอย่า
เราอยู่กับฟอร์ดีกว่าเราไม่ถูกกับคนข้างบนหัวเรา
ใครวะ
ในท้องอะในท้องอะ
ข้างบนหัวหัวมึงอ่ะก็พี่นนท์ไง
ไม่เป็นไร
ใครคนที่มึงไม่ถูกคือแพท
เล่นเซิร์ฟ
เออใช่แพทไม่รู้ไอ้แพทใครสักคนหนึ่ง
มึงก็ถูกมึงก็ถูกกับเขาก็ได้ไม่เหรอ
เอาถูกถูก
ถูกนะต้องถูกกับพิษผิดผิด
จอดำอีกแล้ว จอขาวอีกแล้ว
ไม่เอาเราอยู่กับฟอร์ดีกว่าไม่ดีหรอ
ได้เด้งขึ้นมาอีกแล้ว
คุยอะไร
นั่นไงไอแพทมาแล้ว
โอเต้
อืมเราไม่ถูกกับแพทเข้าใจ
อย่ามีตีอย่ามีตี
ทำไมแพทมันเสียงเหมือนม่อนเลยวะหรือว่าตัวจริงของแพทหรือว่าตัวจริงของแพทมันคือม่อน
สวัสดีครับ
ไม่มี skin พิษ
มีใครอยู่ไหมครับ
ตื้อตื้อตื้อว่าแต่ตื้อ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 
เฮ้ยอยู่มินิเกมไหนกันอะ
พีช
ฮะ
เซิร์ฟไหนกันน่ะ
กูไม่มี
พี่เต้อยู่มินิเกมไหนพี่เต้อยู่ไหน
รู้ว่า Run for the base อะไรแม่งไงกูอยากรู้ run คือที่อะไร
พี่เต้
เนี่ยไปด้วยมาแล้วพี่เต้พี่เต้มาหาแล้วพี่เต้อยู่ไหน
พี่อยู่ Run for the blade เนี่ย
นี่ไงพี่ก็อยู่ Run for the base เอามาดิ
โง่
เอาดิไอ้พี่เต้หน้าตาใช้ได้นะ
อ้าวกูออกมาหนึ่งกูกดผิด
ไอ้พี่เต้หน้าตาใช้ได้นะ
ไอ้เหี้ยนี่มันหาบิดาเอ็ด
ฮะ
บอส
เต้ผมกดผิดว่ะช่วยหน่อยดิไอ้เชี่ยกดผิด
พี่อยู่ Run for the blade เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยแพ้พี่อยู่ข้างหลัง
ไอพีทเอาเขาเข้าใหม่ดิ
ไอ้เหี้ยไม่ไอดีแท้นี่หว่าไอ้สัตว์
ทำไม
ทำไมเหรอ
ทำไมอะพอร์ต
กูไปหาซอมบี้แล้วนั่นอยู่ซอมบี้ใหญ่
อะไรพอร์ต
เออนั่นแหละ
ไม่เห็นพี่เต้เลยไม่เห็นไม่เห็นพี่เต้เลย
อยู่บนหัวซอมบี้เนี่ย
พี่เต้พี่เต้มี skin ไหม
ไม่มีทำไม
เออ
พี่เต้กดหยุดดิพี่เต้กดหยุด
ทำไมเรามีคนเดียวอะ
อะไรไอแพทก็มีแพทของไอดีแท้
เออ เออเดี๋ยวเราซื้อไอดีแท้ดีกว่าเก็บตังค์ก่อน
มันก็มีอยู่แล้วเนี่ย
ห้าสิบบาทมือสองเออเดี๋ยวใช้ไอดีแท้เข้ามาดีกว่า นี่ไง
ไอ้เหี้ยยังไงกูลงมาทำไมยังไง
หมายถึง เฮ้ย ถ้าถ้า
ขอหยุด
มันจะสุ่มนะว่าได้กี่วัน
ไลฟ์ stream ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอพี่นะ
ฮะ
มึงจะเป็น skin ไม่เปลี่ยนฝีมือมันก็ยังอ่อน